ครับเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้ก็เดินทางไป ทำธุระ ที่จังหวัดนครปฐม คือวิทยาลัยช่างนครปฐมนะครับ ไปเรียนเกี่ยวกับ ระบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์กับท่านอาจารย์จตุรงค์ ท่านเป็นผู้สอนที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐม ตอนนี้เกี่ยวกับพวกโซลาร์เซลล์กำลังมาแรงนะครับ ก็พอดีไปหาศึกษาหาความรู้อย่างน้อยก็ เอามาติดในบ้านเราเองนะครับ นะครับเพราะตอนนี้มาแรงจริงๆเป็นพลังงานทางเลือกนะครับ เพราะค่าไฟทุกวันนี้มันก็แพงมากนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็อันนี้นะครับ ที่อื่นเขาก็มีนะมีเปิดสอนพวกตาม พวกเอกชนนะแต่ว่าค่า ค่าเรียนค่าอะไรเนี่ยค่อนข้างจะสูงแต่ว่าถ้าเป็นพวก สารพัดช่างเนี่ยฮะแทบทุกจังหวัดก็จะมีนะขึ้นตรงกับกระทรวงศึกษาธิการนะ ก็เรียนเจ็ดสิบห้าชั่วโมง ก็เฉพาะวันเสาร์นะฮะแผนกที่โรงเรียนเนี่ย เจ็ดสิบห้าชั่วโมงก็น่าจะ ประมาณเดือนเดือนสองเดือนสองเดือนสามเดือนประมาณนี้เจ็ดสิบห้าชั่วโมงเฉพาะวันเสาร์ ก็เสร็จแล้วเราก็มาหาความรู้เพิ่มเติมเอาใน YouTube ซึ่งก็มี กูรูผู้รู้หลายๆท่านนำมาลงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ จากบ้านผู้รายงานไปจับ จี พี เอส แล้วไปถึงวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมนี่เขาบอกว่า สี่สิบสี่ กิโล ตอนนี้ผู้รายงานก็ใช้เส้นทาง นถสี่ศูนย์ศูนย์หกทางหลวง นถนี่ก็คือ ทางหลวงชนบท หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หก มุ่งหน้าไปทางโน้นนะฮะอำเภอนครชัยศรีแล้วก็ไปตัดกับถนนเพชรเกษม แล้วก็ใช้ขาออกเพชรเกษมขาออกมุ่งเข้าสู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเส้นนี้ก็เจริญนะฮะเมื่อสิบกว่าปียังเป็น ถนนสองเลนนะฮะรถวิ่งสวนกันแต่ตอนนี้ก็ เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เขาเรียกว่า เป็นสองช่องนะฮะเป็นสองช่องจราจรนะนะเป็นสองช่องจราจร ก็ถือว่าเป็นสองช่องจราจรที่ ไปแล้วก็สองช่องจราจรกลับนะฮะก็คือสี่ช่องนะฮะก็คือสี่ช่องสี่ช่องจราจร ไปและกลับนะครับ ตรงนี้จะเป็นสามแยกถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะไปอันนั้นนะ ไปเกี่ยวกับทาง เขาเรียกว่า ไปขึ้นกับสะพานตัวใหม่อ่ะเขาเรียกสะพานตัวใหม่อ่ะ ที่มันจะข้ามแม่น้ำท่าจีนอ่ะที่มันจะข้ามแม่น้ำท่าจีนไป เป็นสะพานตัวใหม่ที่ไปตัดกับมอเตอร์เวย์ ไปตัดกับทางมอเตอร์เวย์ได้ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงถนนนะค่อนข้างจะแคบนิดนึง ก็ต้องระวังหน่อย แต่อนาคตก็น่าจะพัฒนาขึ้นแหละผมว่าน่าจะพัฒนาขึ้น เช้าวันเสาร์ที่หก กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเวลานี้ก็แปดโมงนะฮะ แปดโมง นิดๆนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ อากาศค่อนข้างจะร้อน ข้างหน้านี่ก็จะเป็นในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ของอำเภอนครชัยศรี อยู่ในแถวๆเนี้ยอยู่ในแถวๆเนี้ยมันก็จะมี เวลามาติดต่อทางการไฟฟ้าติดต่ออะไรเนี่ยก็จะมาทางเนี้ยเยอะพอสมควรอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นตีนสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนที่จะเข้าไปอำเภอแล้วนครชัยศรีตรงเนี้ยเวลาหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะท่วม ที่ว่าการอำเภอนครชัยศรีก็ซ้ายมือตรงนี้จะเป็นสะพานรวมเมฆสร้างเมื่อปีสองห้าสามหนึ่ง เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็จะเป็นตลาดท่านาตลาดท่านาเป็นตลาดในส่วนของทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ โอ้สน.นครชัยศรีนี่ได้ โรงพักใหม่ออฟฟิศใหม่โรงพักใหม่ <laughs> ดูแบบอันนี้ขึ้นนะครับเมื่อก่อนจะเป็น ที่เล็กๆนี่เป็นออฟฟิศใหม่ละ เขาบอกที่ตรงสน.นครชัยศรีเนี่ยเป็นที่ของ แป้งหอมมอเล่งยะอะไรเขาบอกมอเล่นยะมอเล่นยะอะไรเขาเขาเขานี่ให้เขามอบให้มองเล่งยะแป้งหอมมองเล่งยะอะไรเนี่ย แยกนี้ก็ต้องแบบ อันนี้กันนะคะคอยวัดดวงกันแยกนี้ต้องระวัง รถไปรถมาต้องคอยวัดดวงกัน ครับต้องระวังเสร็จแล้วผู้บริงานก็จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยแยกนี้ละ ถ้าตรงไปก็ไปนู่นได้ไปไอ เขาเรียกอะไรไปตัดกับ ตรงมอเตอร์เวย์ได้บางใหญ่กาญจนบุรีแต่แล้วก็ผู้บริงานก็จะเลี้ยวซ้าย ซึ่งเวลาราชการเนี่ยแยกนี้จะเป็นแยกที่ ติดขัดพอสมควรนะครับการจราจรติดขัดพอสมควร อันนี้ก็คือในอำเภอนครชัยศรีครับ เป็นอำเภอก็ ผู้รายงานก็จำคำขวัญของอำเภอนครชัยศรีอะไรส้มโอ หวาน อะไรสักอย่างนี่จำไม่ได้ ต้องขออภัย คำขวัญครับ ก็เช้าๆฮะเส้นทางนี้ก็อันนี้อยู่นะ ก็สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวก็มีเยอะนะทางนครชัยศรีแล้ว ขับรถก็ต้องใจเย็นๆระมัดระวังนะครับ อย่ารีบร้อน เพราะว่า เช้าๆนี่การจราจรมันค่อนข้างที่จะ อันนี้พอสมควร รีบร้อนไปเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่คุ้มกันนะครับ เสียเวลาเวลา ครับ ยิ่งตอนนี้วงการประกันก็ เขาก็ยิ่ง รัดเข็มขัดทุกหน่วยงานอ่ะรัดเข็มขัดหมด เพราะว่า loss ratio มันสูงนะครับ บางทีคนทำประกันไม่ใช่ว่า ถือว่าตัวเองมีประกันขับยังไงก็ได้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะอะไรไหม ยิ่งคุณทำประกันประเภทหนึ่งอ่ะ ยิ่งถ้าคุณมีเคลมบ่อยๆ บริษัทเขา ภายในปีคุณมีเคลมสามครั้งสี่ครั้งเนี่ย โอ้โห บริษัทเขาบอกเลิกสัญญาได้นะครับ เพราะถือว่าคุณเป็นผู้ขับรถที่ ไม่รักษาทรัพย์สมบัติของตัวเอง แล้วเสร็จแล้วก็พอมีปัญหามาคุณก็จะเคลม บริษัทเขาก็ปฏิเสธที่จะรับได้ ถ้าเขารับก็อาจจะเพิ่ม เพิ่มเบี้ย แต่ทุนคุณก็ลดลงนะครับ คุณก็ต้องทำใจ เผลอๆเขาอาจจะไม่รับเป็นปปหนึ่งอาจจะเป็นประเภทชั้นสามก็ได้นะครับ ก็ต้องพิจารณาดังนั้นบางทีขับรถก็ต้อง ระมัดระวังนะฮะอย่าคึกคะนองนะฮะอย่าคึกคะนอง ถือว่าตัวเองมีประกันจะขับยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับ หรืออาจจะคิดว่าตัวเองมีตังจ่ายอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องนึกถึงเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ ขับรถก็ให้นึกถึงเพื่อนร่วมทางด้วย เพราะว่าเพื่อนร่วมทางเราก็ บางทีเขาก็ รีบเหมือนกันแหละ แต่เขาก็ขับอยู่ในความระมัดระวังนะครับ เขาไม่ได้ แบบว่า คึกคะนองนะไม่ได้ขับรถแบบประมาทนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วย เมื่อคืนผู้รายงานดู คลิปของท่านทนายท่านหนึ่งนะฮะ ทนายเอ่ยขอเอ่ยชื่อท่านก็ได้ เพราะว่าเผื่อว่ามีหลายๆท่านอยากจะไปติดตามท่านนะนะเป็นสมาชิกท่านแล้วก็รับฟังข่าวสารเกี่ยวกับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับด้านประกันนะฮะท่านจะเอาความรู้เกี่ยวกับด้านกฎหมายที่ท่านร่ำเรียนมานั่นแหละก็เอามาโพสต์ใน อันนี้ของท่านนะฮะก็จะมีหลายช่องนะฮะแต่ว่าผู้รายงานก็ติดตาม ท่านทนายอานนท์นะฮะ อันนี้ท่านให้ความรู้ดีนะฮะผู้รายงานฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถ สมมติว่าท่านมีรถ อยู่หลายคันท่านอาจจะให้ ญาติพี่น้องหรือว่า คนรู้จักเพื่อนฝูงยืมยืมไปใช้ แล้วท่านบอกว่าถ้าเกิดว่ายืมรถไปใช้แล้วถ้ามันถ้ามันเกิดเหตุ จะทำยังไงแบบว่าจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยท่านก็ มาโพสต์นะฮะ คือขับรถ หรือว่าเพื่อนยืมไปแล้วแล้ว เวลาเกิดเหตุ ทำยังไงถึงเจ้าของรถถึงจะไม่ต้องรับผิดชอบเออเนี่ยท่านก็ให้ ข้อคิด เป็นที่น่า สนใจนะ กรณีนี้ผู้รายงานมัน